คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาอยู่ในค่ายค่ายอะไรครับเนี่ยเออ Playtech นะครับ Playtech โอ้โหเกือบลืม มามาลองค่ายใหม่ๆกันบ้างนะครับทุกคนก็ เอาทุนมาเยอะหน่อยนะครับสำหรับตลอนค่ายใหม่แบบนี้นะครับเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะเออโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับเกมนี้นะเป็นเกม Piggy อะไรเนี่ย Piggies and The Wolf นะครับเป็นเกมหมูหรือหมาป่าเดี๋ยวเรา bet สิบห้า bet เอ้ย มันมี bet สิบห้าไหมกำลังดีเพราะว่าทุนเรามาพันห้านะครับเอา bet สิบห้าโทโบไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันจะไวไป <laughs> โอเคจัดไปครับ รอบแรกโอเคไม่ได้ เอ้าเฮ้ยทำไมตังหายอ่ะ เอ้ยเข้า free game ที่รู้อ่ะทุกคน โหยเงินรางวัล free game เกมนี้คือหนักมากนะครับทุกคน ได้เป็นพันเลยอ่ะ เป็นไปได้ไงครับเนี่ย จัดไปได้อีกแล้วเจ็ดสิบห้าครับ โหแต่ไม่เกี้ยตังผมหายหมดเลย กดไปสองรอบทำไมตังหมดเลยพันห้า แสดงโอ้โหผมรู้แล้ว โอ้แม่เจ้า โชคดีมากๆนะครับเนี่ย โอ้ยไม่รู้ว่าค่ายนี้เป็นอย่างนี้ ดีนะว่าแบบอื้อหือ ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วแบบจังหวะเว็บดีนี่มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ <laughs> โอ้โหนี่ไม่ได้อวยนะทุกคน เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย หลักพันแน่นอนนะครับมาแบบนี้ สามพันแล้วนะครับมุมด้านขวาบนนะครับจะเป็นเงินรางวัลของเราแล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นหมุนฟรีเกมที่เหลือนะครับ โอ้โหทุกคนผมดูแล้วเดิมพันต่อลายสิบห้าเฉยๆนะ สิบห้าบาทแต่ถ้าเดิมพันรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยตาหนึ่งผมเจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่เคยเล่นหนักขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่ามึนจริงแล้วก็โชคเข้าโชคดีมากนะ เกมนี้คือโชคดีมากๆนะครับแอด อันนี้ไม่ได้มีแบบนี้ตลอดแล้วก็ไม่มีแน่นอนนะครับอันนี้คือฟุกจริงๆ โอ้โห แอดเองก็ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะครับทุกคนดูดิ เงินรางวัลรวมไปที่ หกพันสามร้อย นะครับ ดูดิจากที่หมดเหลือศูนย์แล้วอะเข้าฟรีเกมครับทุกคน ไปต่อดิจังหวะนี้เจ็ดร้อยห้าสิบมาขนาดนี้กับเจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนเดิมไปดิครับทุกคน ได้อีกแล้ว สองพันเก้า ตอนนี้เป็น เจ็ดพันแปด ครับผม โอ้โหมาพันห้าแป๊บเดียวนะครับได้ตังค์ใช้ไปครึ่งหมื่นแล้วนะตอนนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับทุกคนเดี๋ยวขอโม้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ไม่คิดจริงๆนะทุกคนเมื่อกี้ผมคิดว่า bet สิบห้าที่ไหนได้เป็นเดิมพันต่อลายสิบห้านะครับไม่ได้ดูให้ดีก่อนแล้วก็มันทั้งหมดห้าสิบลายอ่ะ ก็เลยเอาสิบห้าคูณห้าสิบก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบหรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่นะครับทุกคนแต่เดี๋ยวเราไปต่ออีกสักแป๊บหนึ่งได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเลิกเพราะว่าผมรู้สึกว่าแตกหนักดีนะครับทุกคน แต่ว่าไม่คิดว่าจะเล่นได้หนักขนาดนี้เหมือนกันนะอันนี้คือแอดไม่รู้จริงๆแต่มันมาได้ขนาดนี้แล้วแอดเลยเล่นต่อเฉยๆนะครับก็ผมว่านั่นน่าจะเป็นที่จังหวะเว็บเขาจ่ายพอดีด้วยนะครับทุกคนก็เล่นอยู่ในช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมโอเคเอ้ยสี่ทุ่มยี่สิบนะสี่ทุ่มยี่สิบโอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เอาเข้าอีกหรือเปล่า เฮ้ยเข้าอะไรอะ รอบนี้เดินพันทีพันสองห้าสิบนะครับ บอกเลยว่า ยิ่งกว่าเศรษฐีก็ Tomorrow นี่แหละครับ <laughs> ฟีเจอร์อะไรไม่รู้อะ คืออะไรอ๋อ คือคะหน้าเอ้าได้อยู่ครับทุกคน สองพันผ่าน สามพันผ่าน สี่พันผ่าน เกือบ ห้าพันครับ โอ้โหพอเลยทุกคน แตกหมื่นเฉยโบนัสมาไหมเนี่ยไม่มานะครับทุกคน โอเคดอกนี้เท่าไหร่ โอเคเราเท่าไหร่เนี่ยพันสองพันครับพอเลยนะครับทุกคนไม่ไหวแล้วนะครับพันสองห้าสิบอันนี้มันพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะเศษข้างหลังโอเคเอาเป็นว่าเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน bet พันเคยเล่นครั้งแรกนะครับก็คือกะว่าจะเอามาแบบ ช่องนี้มันไม่ได้เล่นทุนหนักๆอยู่แล้วนะแต่ว่ามันอันนี้มันมาค่ายใหม่นะครับ Playtech นะครับทุกคนโอเคเอาเป็นว่าเอาไว้เท่านี้แล้วกันไม่พูดมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปถอนก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะครับบายครับ